นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดู เปิดไฟก่อน นะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดู step ที่4นะครับ เขาเรียกว่าเป็น step การเปรียบเทียบนะครับ มันจะต้องมีการ วาดรูป โค้ง ปกติ นะครับของทั้ง Z แล้วก็ T นะครับมันก็จะแบ่งเป็น3กรณี นะครับมันจะเชื่อมโยงกับ step 1นะ ก็เลยต้องเอา step 1การทดสอบการตั้งสมมติฐานเนี่ย มาเขียนด้วย นะครับต่อไปเรามา ขั้นแรกเราต้องวาดโค้งปกติก่อน นะครับ อันนี้เนื่องจากเรามีตัวสถิติทั้ง Z กับ T เราก็ เขียนไปทั้ง2ตัวด้วยนะครับเนื่องจากมันเป็นกรณีไม่เท่ากับเนี่ยมันจะมี พื้นที่ในเขตวิกฤตเนี่ย2ด้านนะครับ เดี๋ยวไอ้จุดๆเนี่ยคือค่าที่รอนะครับ ไอ้ตรงนี้ขอมาร์กแดงๆไว้นะว่า โน้ตไปหน่อยนะจุดวิกฤตแต่ของพี่เนี่ยจะไม่เขียนเดี๋ยวมันจะรกมาก จนดูแยกไม่ออกนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกรณี B นะครับ อันนี้ลอกได้เต็มที่นะครับอันนี้ ทำมาเป็น วิทยาทานนะเพื่อการศึกษา อันนี้มันเป็นกรณีมากกว่านะครับบริเวณพื้นที่วิกฤตเนี่ยก็จะอยู่ ฝั่งขวา ของศูนย์ อันนี้ก็มาร์กไว้ให้ชัดๆนะครับ แล้วก็มาดู รูป C นะครับ วาดโค้งไปก่อนตรงนี้ยังไม่อยากพากอะไรมากนะลอกๆไปก่อนนะครับ คือกว่าจะไปเข้าใจจริงๆเนี่ยสำหรับมือใหม่ๆเนี่ยนะมันก็จะต้องทำโจทย์โดยใช้ สรุปชุดเนี้ย คอยช่วยไปด้วย นะครับ โอ้ พลาดไปหน่อย ดันใช้สีดำหมดไม่เป็นไรไหนๆทำมาละนะ ทีนี้มาดูพวกตระกูลจุดวิกฤตนะครับ มาดูรูป A ก่อน นะครับ ก็ถ้าเป็น แบบ Z เนี่ย นะ จุดวิกฤตจะอยู่ที่ Z อัลฟาส่วน2นะ หรือ ลบ Z อัลฟาส่วน2นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบ B เนี่ยนะจุดวิกฤตถ้าเป็นแบบ Z เนี่ยมันจะอยู่จำง่ายๆก็คือ Z อัลฟาเท่ากับจุดๆนะครับเพราะมันด้านเดียวนะเนี่ย Z อัลฟาเนี่ยก็คือจุดนี้ จุดที่ว่างเนี่ยนะขึ้นอยู่เพราะว่าค่าอัลฟามันเป็นอะไร นะแล้วก็มาดู C นะครับก็เป็นลบ Z อัลฟาเท่ากับจุดๆโอเค ดูเลอะเทอะไปไหม ขอโทษที พยายามทำให้มันดี นะแล้วก็ต่อไปมาดูแล้วถ้ามันเป็น ใช้สถิติ t ล่ะนะจุดวิกฤตมันก็จะมีอยู่2จุดเหมือนกัน ก็เป็น t อัลฟาส่วน2ลูกน้ำ df นะเท่ากับจุดๆหรือ ลบ t อัลฟาส่วน2ลูกน้ำ df เท่ากับจุดๆนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นแบบ b เนี่ยมันก็ถ้าเป็นใช้ตัวสถิติ t เนี่ยมันก็จะเป็น t อัลฟาลูกน้ำ df เท่ากับจุดๆนะแล้วถ้าเป็นแบบ c ลบ t อัลฟา df เท่ากับจุดๆตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าฟังเข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยคือขอให้ลอกแผ่นสรุปเนี่ย ให้เรียบร้อยเป็นใช้ได้ นะครับ ทีนี้มาดู step ที่5นะครับ มันจะแบ่งเป็น2กรณีครับ นะมันจะแบ่งเป็น2กรณีใหญ่ นะครับ ถ้า ค่า นะ ถ้าค่าสถิติ คำนวณเนี่ย นะครับ นะ อยู่นอก เขตวิกฤต นะครับ จะ ยอมรับ H0 หรือ HO นะครับ แล้วก็ กรณีที่2 นะครับ ถ้าค่า สถิติ คำนวณ นะครับ อยู่ใน เขตวิกฤต นะ จะปฏิเสธ H0 นะครับ แล้วก็ marking ตรงที่เป็น key message นะ หรือเป็น key ของประโยคคือใน นอกใน ยอมรับปฏิเสธนะเวลาสรุปเนี่ย ของ ที่พี่สอนเนี่ยจะเน้นแค่ H0 นะ จะไม่ยุ่งกับ H1 นะครับ โอเคอันนี้คือสรุปแล้ว นะ เดี๋ยว แผนให้ดูแล้วกันว่ามัน เป็นยังไง หมดนะ กล้องนี่มันก็จะอยู่แค่นี้นะทีนี้มาดูนี่ step ลอกไปหมดนะ step 1 2 3เนี่ยนะแล้วก็ cap หน้าจอ stop หรือลอกไปนะครับแล้วก็มาดู step 4 5นะแล้วก็ลอกต่อ สรุปให้ได้ภายใน1แผ่นนะครับ นี่